เฮ้ย คืออึ้ง มันง่ายแต่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทุกคนคือแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้นะคะสำหรับการมาของ เอ ไอ วันนี้นะคะ พี่เมลีจะพาไปทำความรู้จักกับ dreamina ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่ช่วยเพื่อนๆในการทำรูปภาพสร้างวิดีโอ และสร้างเพลงง่ายๆ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆรู้เบื้องลึกเบื้องหลังไหม เขาเป็นเจ้าของเดียวกันกับ CapCut TikTok และ Lemon ดังนั้นผนึกกำลัง โอ้โห <laughs> ไม่อยากจะจินตนาการเลยนะคะณ ปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนอยากใช้เนี่ย เขามีเครดิตให้ใช้งานฟรี สี่ร้อยห้าสิบ เครดิตต่อวันนะคะ แล้วก็เครดิตเนี่ยเขาจะเติมใหม่ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ซึ่งเอาจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่เวลาประเทศไทยก็ได้นะคะทุกคน <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้หมดในวันเนี้ยแล้ว เฮ้ย พี่เมริค่ะ มันยังไม่เติมเลย เพื่อนๆก็อดทนรอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือถึงรอบที่เขาเติมใหม่เนี่ย เขาก็จะเติมมาให้ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับหลักการ เอ ไอ ตัวอื่นๆนะคะ ก่อนหน้านี้พี่เมลีเคยแนะนำตัว kling ai ซึ่งเป็นฝั่งค่ายจีนนะคะ และตัว dreamina นะคะ ก็เป็นฝั่งจีนเช่นเดียวกัน แต่ว่าจุดเด่นเนี่ยมีความแตกต่างกัน นั่นก็คือตัว kling ai อะค่ะ เขาจะมีความสามารถในการทำฉากที่มันซับซ้อนนะคะ หรือว่าฉากเคลื่อนไหวที่มันค่อนข้างสวยงาม แต่จากที่พี่เมลีใช้มานะคะ ได้พบว่า หนึ่ง เวลาที่เราเจนวิดีโอเนี่ยใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะคะ อันที่สองเนี่ยบางคนรู้สึกว่ามันยกเลิกยุ่งยาก ซึ่งคนไหนที่เคยสมัครแล้วไม่รู้วิธียกเลิกแบบไหนนะคะ ตามไปดูคลิปพี่เมลิได้ สำหรับการเริ่มต้นใช้งานนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าได้หลายรูปแบบ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆใช้ตัว CapCut ออนไลน์อยู่แล้วนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเข้ามา เขาจะมีตัว dreamina เอ ไอ เนี่ยเป็นตัวเด้งขึ้นมาให้เรานะคะ พอเพื่อนๆกดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้าเดียวกับที่พี่เมริเปิดให้ดูในหน้าจอ
หรืออย่างเข้ามาใน CapCut พี ซี นะคะ เพื่อนๆก็จะเจอตรงนี้เหมือนกันนะ เขาก็จะมีโชว์ให้อยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดคลิกจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนไม่ได้ใช้ CapCut ออนไลน์นะคะ หรืออยากเข้าไป dreamina โดยตรง ให้เพื่อนๆนะคะ ค้นใน Google และทำตามสเต็ปแบบนี้ได้เลยค่ะ วิธีการนะคะ เพื่อนๆก็คือค้นคำว่า dreamina เอ ไอ ได้เลยนะคะ เรียบร้อย เพื่อนๆสังเกตให้ดีๆนะคะ อย่างที่พี่เมลีบอกไปนะ เขาเป็นค่ายเดียวกับ CapCut นะคะ ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะดาวน์โหลดหรือติดตั้ง ณ ปัจจุบันที่พี่เมลีลองเนี่ยนะคะ มันยังไม่เจอมิจฉาชีพ แต่อนาคตไม่แน่ ถ้าเกิดเขาดังเนี่ย เพื่อนๆต้องดูก่อนดาวน์โหลดนะ มันจะเป็น dreamina dot capcut dot com นะคะ คือตัวเดียวกันเลยอะ กดจิ้มเข้าไปนะคะ เขาก็จะแนะนำว่าเขาเนี่ยเป็น free เอ ไอ image generator create art and image นะคะ กดจิ้มเข้าไป แช่ดำ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง ก่อนที่เพื่อนๆจะใช้งานเนี่ยบางอันมันติดคุกกี้อ่ะเพื่อนๆก็กดยอมรับไป ซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ ภาษาเนี่ยมันสามารถตั้งค่าการใช้งานเป็นภาษาไทยได้ วิธีการนะให้เพื่อนๆมากด sign in ตรงนี้ก่อนนั่นให้เราเนี่ย sign in กดเข้าไปเลย ให้เพื่อนๆมาเลือกนะคะว่าจะเข้าใช้งานของเขาเนี่ยด้วยแบบไหน พี่มะลิใช้เป็นตัว Google เกิดว่าใครมี CapCut ที่มันเป็นมือถือค่ะ เพื่อนๆก็สามารถกดสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้นะ กดปุ๊บแล้วก็สแกน คิว อาร์ code อะค่ะ มันจะลิงก์กับบัญชี CapCut ของเรา พี่เมริขออนุญาตแบบนี้นะคะ เข้าผ่านด้วย Google ก่อนนะปุ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกบัญชีที่เราต้องการปุ๊บแล้วเราก็กดดำเนินการต่อไปก็ใส่วันกงวันเกิดเสร็จแล้วก็กด confirm นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดโอเคค่ะอ่าเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรกดเลือกเอาที่เพื่อนๆสะดวกเอาที่สบายใจเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เมริเอาเป็น Social Media Content Creator นะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกตามพี่เมริได้นะคะปุ๊บแล้วเราก็กด next นะคะ แล้วตรงเนี้ยก็เลือกก็ได้ว่าเราสนใจในเรื่องไหนนะคะ ใส่เข้าไปได้เลย พี่เมริเอาเป็นแบบอื่นๆ <laughs> นะคะ แล้วก็กด submit ถ้าแดมเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็จะได้เครดิตฟรี สี่ร้อยห้าสิบ เครดิตต่อวันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ถนัดภาษาอังกฤษเลยนะ ให้เข้ามาตรงนี้นะคะ มาตรงหน้าโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ แล้วเข้ามาที่ language นะคะ หรือว่าภาษาเนี่ย แล้วมาเลือกเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ นี่แท้แรมปุ๊บ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถใช้งานในเวอร์ชั่นภาษาไทยได้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้แล้วติดอกติดใจนะ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้ค่ะ กดอัปเกรดเพื่อรับเครดิต เขาก็จะเหมือนกับตัวอื่นเลย แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ย พี่เมลีแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานฟรีไปก่อน ทดลองให้มันเข้าไม้เข้ามือนะคะ แล้วก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อรายปี ถ้าอยากใช้อยากเพิ่มจริงๆเนี่ยให้ซื้อเป็นรายเดือนหรือรายหนึ่งเดือนไปก่อนนะ มันก็จะเหมือนกับตัวอื่นเลยค่ะ เพื่อนๆมาเลือกได้นะ จะเอารายปี รายเดือนหรือรายหนึ่งเดือนนะคะ ตรงเนี้ยมันจะคล้ายกันตัวที่มันจะแตกต่างกันก็คือ ถ้าเกิดว่าตัวฟรีเนี่ยเวลาที่เราดาวน์โหลดวิดีโอนะ มันก็จะเหมือนกับตัว Kling เอ ไอ อะค่ะ เขาก็จะติดโลโก้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเสียเงินอ่ะก็จะมีทั้งตัวพื้นฐานตัวมาตรฐานนะคะ แล้วก็ตัวขั้นสูงเนี่ยดาวน์โหลดนะคะ ก็จะไม่ติดลายน้ำของเขา มันก็จะขยายความยาววิดีโอได้นะคะ แล้วจะสามารถเพิ่มความละเอียดต่างๆ ก็เลือก frame rate เดี๋ยววันนี้เราจะไปใช้งานฟรีกันก่อนนะคะ ซึ่งถามว่าพี่คะแล้วมันจะฟรีแค่ไหน ฟรีตลอดไป <laughs> เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่ได้จ่ายเงินเขานะคะ เพื่อนๆก็ยังสามารถใช้งานตรงนี้ได้อยู่ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลพี่มะลิให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะคะ พี่มะลิเคยใช้ เอ ไอ มาหลายตัวละ ในช่วงที่เขาโปรโมทใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะให้เครดิตเราค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอนาคตเครดิตตรงนี้อาจจะไม่ใช่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เหมือนอย่าง Bing Image Creator เนี่ย ตอนแรกพี่มะลิได้มา หนึ่งร้อย เครดิต ณ ปัจจุบันเนี่ยเหลือ สิบห้า เครดิตแล้วนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยให้ไปฝึกใช้กัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูสร้างรูปภาพด้วยกันเลยค่ะ ทีนี้ค่ะเวลาที่เราจะสร้างรูปภาพนะคะ หน้าที่ของเราก็คือคลิกไปเลือกตรงสร้างรูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ข้อความหน้าตาคล้ายๆ Kling เอ ไอ อยู่พอสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้หรือว่านึกอะไรไม่ออกเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาตรงสำรวจนะคะ แล้วเพื่อนๆก็มาเลือกดูก่อนนะว่าจะเอาเป็นที่มันเป็นกระแสตรงตอนนี้ไหมหรือว่ากำลังฮิตฮอตติดเทรนด์นะคะ หรือจะเอาแนวแอนิเมะแนว portrait นะคะ ก็คือแนวรูปบุคคลเนาะแนวภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ นานา หรือว่าจะเอาแบบเฮ้ยนี่ไงทำครีมทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห สวยเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้นะ พี่เมลีจะลองเอาสไตล์ของเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ พี่เมลีลองเอาอันนี้แล้วกัน วิธีการนะคะ ให้เพื่อนๆมากดใช้ prompt ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอเรากดไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีคำศัพท์มาให้แล้วนะคะ เพื่อนๆยังสามารถใส่รูปอ้างอิงได้นะคะ เดี๋ยวเราก็เลือกรูปอ้างอิงนะคะ โดยกดตรงนี้อ่าแล้วเราก็ไปเลือกไฟล์จากที่เรามีนะคะ พี่เมลีขอเอา รูปตัวเองนะคะ เออ อันนี้อ่าเอาเป็นแบบรูปตัวเองสวยๆ อันนี้นะคะก็ให้ เอ ไอ train ให้แน่ ทีเนี้ยเขาถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้รูปวัตถุที่เราอยากได้อ้างอิงจากไอ้รูปต้นฉบับที่เราใส่เข้าไปเนี่ยคืออะไรหรอนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ พี่เมลีก็แบบเอาใบหน้า แกเอาใบหน้าฉันนะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ แล้วสัดส่วนที่เราอยากได้เนี่ยให้เราเลือกได้นะก็คือแกจะเอาสัดส่วนเดียวกับรูปต้นฉบับที่เราใส่ภาพอ้างอิงไปไหมนะคะ หรือว่าอัตราส่วนอื่นๆ อย่างเช่นอะถ้าเกิดว่าทำคลิปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็หนึ่งต่อหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าคลิปแนวนอนก็ สิบหกต่อเก้า ถ้าคลิปแนวตั้งก็ เก้าต่อสิบหก นะคะ ไม่ต้องจำดูรูปเอา พี่มะลิเอาเป็นตั้งแล้วกันอ่าพี่มะลิก็เอารูปใบหน้านะคะ จากนั้นกดบันทึกค่ะแท้แดมเอาใบหน้าของฉันนะ แต่ว่าเอา prompt แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้โมเดลเรายังเลือกได้อีกด้วยนะคะปุ๊บเพื่อนๆจะมาปรับโมเดลไหมนะคะ ทีเนี้ยถามว่าอ้าวพี่ไม่เลือกได้ไหมไม่เลือกก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาก็จะบอกว่าเออถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้แนวเสมือนจริงอ่ะเหมาะกับโมเดลนี้ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้สร้างสรรค์ที่ดีขึ้นให้เลือกเป็นอีกอันนึงนะคะ พี่เมลีขอเอาเป็นแบบเอาเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ก่อนนะคะอ่ะทีนี้คุณภาพเราก็มาปรับเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเท่าไหร่ตัวเลขนะคะ ยิ่งสูงหมายถึงคุณภาพยิ่งเยอะ หลังจากนั้นค่ะ เพื่อนๆก็ดูนะ เวลาที่เรากดสร้างใช้ไป สิบหก เครดิต ซึ่งถามว่ารายละเอียดเครดิตเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่รูปอ้างอิง เพื่อนๆจะเสีย แปด เครดิตต่อ หนึ่ง รูป ถ้าเกิดว่าใส่รูปอ้างอิงเนาะอย่างเมื่อกี้พี่เมลีใส่รูปตัวเองเข้าไปเนี่ย มันก็จะเสียเพิ่มอีก แปด เครดิต โอเคนะคะ หลังจากนั้นกดสร้างได้เลยแท้แดม รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ เวลาที่เขาสร้างออกมาเนี่ยเขาจะสร้างให้เราทั้งหมด สี่ รูปนะคะ แล้วก็เครดิตตรงนี้ลบไปแล้วนะคะ จาก สี่ร้อยห้าสิบ ลบออกไป สิบหก เครดิต ทุกคนถามว่านานไหมพี่มิลีก็รู้สึกว่าเร็วกว่า Kling เอ ไอ นะคะ แต่ประเด็นคือแกหน้าฉัน <laughs> เฮ้ย มันคือความเจ๋งสุดๆ เพื่อนๆเห็นไหม ไม่ได้เอา prompt มาจากไหน เอา prompt มาจากสำรวจแล้วใส่รูปอ้างอิงเข้าไป เออเนี่ยค่ะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ ทีเนี้ยเราอยากจะเอาไปต่อยอดอะไรก็ทำได้ หลังจากที่เราได้รูปมาแล้วนะคะ เราสามารถทำได้จิปาถะเลย กลับมาฆ่าตัวอื่นไม่ให้เกิดเลยหรืออย่างไร <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากดาวน์โหลดให้กดตรงนี้นะ มันก็จะไปดาวน์โหลดตามลิงก์ที่เราเก็บไว้ ถ้าเกิดว่าอยากบันทึกไว้ เฮ้ย รูปนี้สวยถูกใจนะคะ เพื่อนๆก็กดไว้เป็นรายการโปรด เพราะว่าตรงเนี้ยเวลาที่เรากลับมาดูในอนาคตนะ เรามาเลือกรายการโปรดเราก็จะเจอนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรายังสามารถทำได้อีกหลายสิ่งอย่าง อย่างเช่น upscale รูปภาพนะคะ retouch ก็คือแก้ไขสิ่งต่างๆนานานะ เปลี่ยนองค์ประกอบอื่นๆ อ่า สร้างเป็นวิดีโอ แล้วก็ขยาย อ่ะ เดี๋ยวพี่มะลิลองเอาเปลี่ยนองค์ประกอบนะคะ กดตัวนี้ปุ๊บ กดจิ้มเข้าไปนะคะ ทีเนี้ยเปลี่ยนองค์ประกอบอะค่ะ มันก็จะเหมือนกับ เอ ไอ ตัวต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าเป็น Inpaint เนาะ อย่างเช่นแบบ อ่ะ สมมุตินะคะ พี่เมริเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนตุ้มหูนะคะ อ่ะ พี่เมริขอเป็นตุ้มหูปึ๊บ อ่ะ พี่เมริขอเป็นตุ้มหูแบบนี้นะคะ ขอเป็นลายดอก เอ้ย ขอเป็น star ดีกว่า ขอเป็นลายดาวนะคะ แต่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนนะ เพื่อนๆก็จะเสียไปอีก แปด เครดิต มีลูกเล่นอีกเยอะเลยนะคะ พรีวิวให้ดู อ่ะ กดไปแท่แดม กดสร้างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะหักไปอีก แปด เครดิตนะ เมื่อกี้เขาก็จะสร้างให้เราสี่รูป เห็นไหมคะทุกคน เฮ้ย มันง่ายประหนึ่งเสกได้ เร็วด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ เฮ้ย ถ้าสมมติว่ารูปดาวสวยแล้ว <laughs> เอ้ย สวย สวยเหมือนตัวจริงเลย พี่มะลิก็จะลอง upscale ให้เพื่อนๆดูนะคะ กด upscale แล้วก็พี่มะลินะคะ ลองกด retouch นะคะ เมื่อกี้กด retouch ไป เขาก็จะสร้างให้เรามาอีกสี่รูป โอ้โห หน้าตาสวยขึ้นเวอร์วังเลยนะคะ แต่ดูไม่ใช่ฉันเลย แต่ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากที่จะเอาไปใช้งานแบบไหนนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าจะบอกว่าไม่ได้ค่าจ้างมาเพื่อนๆจะเชื่อไหม คือมันดีต่อใจ อย่างนี้อย่างนี้ หลังจากที่สมมุติว่าเราได้รูปต่างๆนานานะคะ เพื่อนๆเนี่ยแก้เสร็จสรรพในตัวมันเลยอะ อย่างเช่นพี่มะลิเนี่ยอยากจะขยายเนาะ เฮ้ย รูปนี้มันสวยแล้วอะ พี่เมริอะก็อยากเอาไปใช้ใน TikTok นะ พี่เมริก็คือกดดาวน์โหลดไว้ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยนะคะ กดจิ้มเข้าไปปุ๊บ แล้วพี่เมริก็กดดาวน์โหลดไว้ใช้ใน TikTok นะ อันนี้เป็นรูปที่เราแก้ไขนะคะ คือถ้าเราอยากแก้ไหนเนี่ย เราจะแก้ตรงเมื่อกี้หรือกดเข้ามาก็ได้นะ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บอะ พี่เมริแบบ เฮ้ย รูปมันดีแล้ว แต่ว่าพี่เมริอะขอขยายสัดส่วนได้ไหม ฉันอยากเอาไปใช้ใน YouTube ด้วยนะคะ พี่เมริก็คือว่าต้นฉบับเป็นแบบเนี้ย พี่เมริเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนเป็น เก้าต่อสิบหก นะ แล้วพี่เมริลากมา เอางี้ละกัน ฝั่งเนี้ยฉันจะใส่ตัวหนังสือ แกขยับรูปมาตรงนี้นะคะ แล้วตรงเนี้ยเพื่อนๆยังสามารถใส่พร้อมหรือคำอธิบายได้นะคะ อย่างเช่นว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยอยากจะเอาเป็นภูเขา เอาเป็นน้ำตก เอาเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองเป็นภาษาไทยไหม ตัวว่าเขาจะทำได้ไหมนะคะ พี่มะลิลองเป็นภาษาไทยเลยนะคะ เอาเป็นภูเขาและน้ำตก นะคะ แต่เมื่อไรก็ตามนะคะ ทุกครั้งที่เรามีการปรับแก้ไขรูปต่างๆนานาเนี่ย เขาก็จะคิดเครดิตเราอยู่ที่ แปด เครดิตเรื่อยๆนะ อ่ะ ลองกดสร้างนะคะ พี่เมลิลอง test เป็นภาษาไทย เขาจะเข้าใจแค่ไหนนะคะทุกคน กดสร้างไปเลย ก็รอคำสั่งนิดนึง อ่ะ เวลาสร้างนะคะ เขาก็จะทำให้เราเป็น สี่ เวอร์ชัน ไม่ได้โม้ เร็วเวอร์วังอลังการ แล้วคำสั่งภาษาไทยด้วยจ้ะ ที่รัก มีภูเขามีน้ำตกนะคะ เออ สวยงามอ่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆยังสามารถลบส่วนที่ไม่ต้องการเนาะอย่างเช่นเฮ้ยพี่ไม่รู้ว่ารูปนี้มันก็ดีแล้วอะแต่ว่าเฮ้ยเอานกออกแล้วกันเพื่อนๆก็มากดตรงลบตรงนี้นะคะกดปุ๊บเข้าไปอะเราก็ระบายบริเวณส่วนที่เราต้องการลบนะตรงนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถปรับขนาดหัวแปรงได้เอาเล็กใหญ่ตามพอสมควรอะพี่เมริเอาเป็นลบนกตรงนี้ออกลบออกไปเลยแล้วก็ก้อนเมฆตรงนี้เอาออกด้วยเพื่อนๆยังสามารถกดซูมเข้าซูมออกได้อีกนะคะปรับตรงนี้นะอ่ะแล้วหลังจากนั้นกดสร้างนะคะแค่นี้เองค่ะเขาก็จะลบวัตถุให้เรานะคะแต่เมื่อกี้เราเลือกไปหนึ่งภาพนะเขาก็จะลบเฉพาะรูปที่เราต้องการนะคะแค่แดมแน่เห็นไหมคะลบออกไปแล้วเดี๋ยวพี่มลีนะคะจะใส่ลิงก์ dreamina ให้สำหรับเพื่อนๆที่อยากเอาไปทดลองใช้นะคะก็กดลิงก์แล้วก็สมัครตามขั้นตอนได้เลยนะคะพี่มลีก็แนะนำให้ใช้ฟรีก่อนนะคะในส่วนของตัวสร้างวิดีโอกับตัวสร้างเพลงนะคะณปัจจุบันยังไม่ได้ให้เปิดใช้งานนะพี่มลีอาจเดือนตุลาคมกลางๆเดือนนะคะถ้าเกิดว่าเขามีอัปเดตหรือพัฒนาในส่วนนี้ก็กดติดตามช่องพี่เมลีไว้นะคะเดี๋ยวจะมาทดลองใช้แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆ ทีนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานเสร็จแล้วนะคะหรือกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วอยากหาเนื้อหาที่เราเคยสร้างไว้แบบบางครั้งเราลืมดาวน์โหลดเนาะเราอาจจะสร้างเยอะๆแล้วเราไปดาวน์โหลดทีเดียวก็ได้ค่ะให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าหลักตรงนี้นะแล้วมาอยู่ตรงเนื้อหาตรงนี้นะคะอันแรกเนี่ยงานทั้งหมดที่เราทำงานที่เรา upscale แล้วแล้วก็งานที่เราใส่ไว้เป็นรายการโปรดนะคะก็คือรายการที่เราติ๊กไว้แบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยค่ะอยากที่จะแบบเฮ้ยเซฟไว้หลายๆรูปนะคะทำแล้วค่อยมาเซฟก็ได้เนาะให้เพื่อนๆนะคะมากดเลือกตรงนี้นะคะมันก็จะขึ้นว่าเราจะเลือกรายการไหนบ้างเนาะสมมติว่าพี่มะลิอยากดาวน์โหลดเยอะๆเลยทำอันนี้ไว้อ่ะกดไป สามสี่ อันอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถมากดดาวน์โหลดไว้ตรงนี้หรือว่ากดลบตรงนี้ออกก็ได้นะคะ พี่คะมันสวยดีงามเวอร์วังขนาดนี้แล้วเนี่ยหนูจะสามารถเอาไปใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ไหมนะคะพี่มณีขอให้ข้อมูลแบบนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำคลิปลงใน TikTok ลงใน YouTube ลงใน Facebook นะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวตรงเนี้ยเขาเอื้อมาสำหรับ Content Creator อยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานทำมาหากินตรงนี้ได้นะคะแต่ประเด็นที่พี่มณีอยากที่จะฝากไว้ก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอารูปคนอื่นมาทำให้เสียหายอย่างเช่นในกรณีเมื่อกี้นะพี่มณีเนี่ยค่ะเอารูปของตัวเองแนบเข้าไปแล้วให้ เอ ไอ ช่วยเจนให้เสร็จสรรพภายในเนี้ยแล้วมันทำให้คนอื่นเสียหายนะคะหรือว่าคนอื่นเขาไม่พอใจอันเนี้ยเราเป็นผู้ใช้งานเนี่ยค่ะเราจำเป็นที่จะต้องมีจริยธรรมในส่วนนี้ด้วยเนาะ เอ ไอ นะคะเขามาช่วยให้เราสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าคนที่ออกคำสั่งหรือว่าให้ข้อมูลกับ เอ ไอ ใดๆทั้งปวงก็คือเราเองนะคะดังนั้นพี่มะลิอยากจะฝากจริยธรรมในส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือสำหรับใครนะคะที่อยากดูคลิปวิดีโอที่เป็นเนื้อหาพิเศษดูได้เฉพาะสมาชิกนะคะก็สามารถกดสมัครไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ